เห็นไหม
เจ้าสิซื้ออีหยัง ผักมันจะงามๆเลย ผักกระแยง
พยายาม ใจเกียจ
ต้องเอากากหมูบ่ กากหมูบ่
ไม่รู้จะเลือกน้ำพริกอะไรอ่ะ
ปลาขาวปลาสลิดจ้า
ถุงเท่าไหร่ป้า
ถุง50จ้า
ชั่งกิโลบ่ป้าเท่ากันไหมนี่
เท่ากันทั้งหมดเลยเนี่ยช่างเท่ากัน
อันนี้แหละมีไข่
สวัสดีครับ
ไข่มดแดง ถุงละ50
เนี่ยจัดแล้ว
อันนี้ผักอะไรอะ ที่เขาแปลอ้อยอม
มัดละ10 บาท
แปลเจเร
ครับ
ผักเจเรเกิด
แบบนี้
ได้ยินอยู่แต่ไม่เคยกิน
เหรอ
เออ
อร่อยครับ
อร่อย
อะไรนะ
เจเรเจเร
เจเร
จะอันนี้หนู
ผักหวาน
อ๋อ เอาไหมหนังวัว
นะ
เอาสองมันดีกว่า คืออร่อย
ตัวอร่อยนะ
20 แกงน้ำยานางเนาะ นี่เนาะ ป้าดูอันผักปังไหม
อันไหนจ้า
นี่ไอติ้ว
อันนี้20ค่ะ อันนี้กำละ10 บาทจ้ะ
ยังผักยัง
อันนี้ผักติ้ว
จ้าผักติ้ว
ละเงงละเงง
ละงิงละงิง
จ้ะ
แกงเส้ดิปลาเมื่อวัน
จ้าขอบคุณจ้า อันนี้ละงิงจ้า
แกงสดน้ำไป
อโยนี่ ดูอะ
จ้าอันนั้น10 บาทแต่ที่เนี่ย10 บาทแต่ที่เนี่ย
อันนี้รับบ้านได้อม
จ้า
พูดหน่อไม้ไหม คือเหลืองดีแท้
จ้า
หน่อไม้ ผักมันจะงามๆ
แก ใส่กางเกงขายาวมาตัวเดียวแล้วกลับไปบ้านแกก็ไปเปลี่ยนกางเกงยีราฟ อะไรดีจ้า
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
มีน้ำพริกมีจ้า
หอยอะไร
อู้
ดูผักดิ ผักรวม
ผักไหมคะ
<laughs> เออนี่อันนี้ลูกอะไรนะ อันนี้ตะกร้าเท่าไหร่จ๊ะป้า
จ้า20 บาทจ้ะ
ผักสาบ
ผักปลูกเองจ้ะผักสาบผักกระนอ
จ้ะอุดร
จ้าจากเขมร
อันนี้ซีเช่ามันมาแต่มันนะ
บาน
อ๋ออันนี้ชนิดบ้านมันนะ
จ้ะกินดิบก็ได้ต้มก็ได้นึ่งก็ได้
ผักสาบ นะโยมาใบโยมาใบชาโยมาเตียล20 บาท
มีทุกวันจ้ะหนูปลูกเอง
อ๋อ ปลูกเอง
จ้า
อ๋อปลูกเอง
ค่ะ
ปลูกเอง
เยอะอยู่ตรงนี้เองตรงแสงพันเนี่ย
อืม โอ้อยู่แสลงพันธุ์
อยู่แสลงพันธุ์ บ้านสโนแสลงพันธุ์เนี่ย ซอยนั้นอ่ะ
จ้าก็หนูอยู่แสลงพันเสร็จแล้วก็สโหน
เออ เออนั่นแหละครับ
อ๋อ โอ้เคยเห็นทางอยู่แถวนั้นที่เขาไป เลยสแกซ้ำไป
อะไรดีจ้าแกงหน่อไม้จ้า
เอาไหมน้ำพริก เอาบ่น้ำพริก
น้ำพริกอะไรบ้างอ่ะเลือกไม่ถูกเลย
ใส่กระดาษไปถึงมันหลายใบได้พวกยายนั่นจะเอาไปนั่ง พวกยายหลงยายแหลมนั่ง
จืดกิน
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวครึ่งชั่วโมง
อันนี้ปลาอะไร
นี่จานละเท่าไหร่
100จ้ะปลายอนจ้ะ
ปลายอนนี่
ปลาย่อน
จ้ะ
100
อร่อยจะตาย
เอาวะ
เอาแต่ไม่มีเงินสด
ต้องสแกนบ่ได้วะโอนบ่ได้บ่
โอนได้จ้ะ
เออ
ปลายอน
นี่เด้
เอา
จานละเท่าไหร่น่ะ
อันนั้นปลาเนื้ออ่อนจ้ะ100เหมือนกันจ้ะ
100คือกัน
อันนี้เขียด
บาทเขียด60 บาท
อุ้ย60 บาท
จ้า
เอาอันนี้น้ำ
เอาวะ
เอาไปอม
เอาวะ
เอา
เอา
หนังด้วย
เอาเบิด
เอาหนังด้วยอัน
หนังก็เอาหนังก็เอาเออเอาเหมา จะได้โอนทีเดียว
เอาอะไรไหมคะ
อ่า นี่จานนี้เอาบ่นี่
ปลาเนื้ออ่อนเอาไหมจ๊ะ
เออเอาไปแช่ไว้ก็ได้ตัวกินบ่เบิด
เอา
จ้า
เดี๋ยวเวลานั้นนึกเสียดายนำหลัง
ดูปลาช่อนไง
ปลาช่อนนา จ้ะ ของกสิกรค่ะพี่
บักหวด เกิดมาไม่เคยกินไม่เคยรู้จัก เคยได้ยินชื่อ
คนภา คอีสานจะเยอะ
แถวเขตอีสานตอนบนนู่นนะ
อืม เยอะ ไม่ขายเม็ดอะไร ก็มีนะ
เดี๋ยวลองมาชิมบักหวดกันนะคะ แม่ผึ้งเกิดมาไม่เคยกินเด้อเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยกินนะไม่เคยรู้จักนะคะ
มีหลายเม็ดอร่อย
กินดูเด้อ เหมือนว่า
คล้ายๆว่า
ยังไม่เปรี้ยว หวาน เป็นสีม่วง <laughs> เหมือนลูกว่า
ใช่
ซื้อมาจากตลาดสุรินทร์นะคะ
10 บาท10 บาท
10 บาทเยอะมาก
หวด